ก่อนที่เมกาจะไปประดิษฐ์บ้านเมกาวางแผน ที่จะสร้างบ้านโดยใช้อะไรบ้าง
กระดาษมันฟูเอามาทำเป็นหลังคาและเอากระดุมมาทำเป็นหน้าต่างและเอา เชือกป่านมาทำเป็นประตู
ที่มาที่คุณครูนำกิจกรรมการวางแผนมาใช้ในการสอนศิลปะในชั้นเรียนนะคะคือคุณครูต้องการให้น้องรู้จักขั้นตอนในการทำงาน มีการคิดวิเคราะห์ใส่รายละเอียดใส่ความรู้ลงไปในกิจกรรมศิลปะมากขึ้นที่ไม่เหมือนกับศิลปะที่สอนปกติทั่วไปอะค่ะ ที่คุณครูสร้างไว้ให้แล้วกรอบไว้ให้แล้วว่าออกมาประดิษฐ์ปุ๊บเป็นบ้านแบบนี้นะ บ้านสามเหลี่ยมนะ บ้านทรงกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะหน้าต่างต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะ อันนั้นคือเหมือนครูคิดสำเร็จแล้วค่ะ ทีนี้พอเอามาทำในรูปแบบของการวางแผน คุณครูนำหลักของทฤษฎี Plan Do Review เอามาปรับใช้เข้าสู่กิจกรรมศิลปะ
สำหรับ Plan Do Review คือหลักการจัดการเรียนการสอนที่เน้นใน 3 กระบวนการหลัก นั่นคือ การวางแผน การลงมือปฏิบัติ และการสรุปทบทวน ซึ่งจากหลักการนี้ คุณครูอรวรรณได้นำมาปรับใช้สร้างสรรค์กิจกรรมศิลปะ ภายใต้โจทย์การทำชิ้นงานที่ยึดหน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์นั้นๆ เป็นสำคัญ และสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูอรวรรณกำลังจะให้เด็กๆในชั้นเรียน ฝึกฝนกระบวนการคิดวางแผนผ่านกิจกรรมศิลปะในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง บ้าน
มีบ้านลักษณะแบบไหนบ้าง อ้าวแบบแรกคืออะไรคะ House อันนี้ล่ะคะ บ้านเรือบ้านแบบเรือ อ้าวแบบนี้คือบ้านแบบไหน อิกรูเป็นบ้านของ ขั้นตอนที่คุณครู แนะนำถึง บ้านลักษณะต่างๆใช่ไหมคะเพื่อเป็นการชี้แนะแนวทางว่าบ้านเนี่ยมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ลักษณะของบ้านมีรูปทรงแบบไหนบ้าง เมื่อเขามีความคิดรวบยอดเหล่านั้นแล้ว เขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ เข้าสู่กิจกรรมศิลปะ เด็กๆสังเกตซิว่าบ้านแบบ house เนี่ย เขามีลักษณะรูปทรงเป็นแบบไหน เมกาเก่งมากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆสังเกตบ้านของอินเดียนแดง TP เขามีบ้านลักษณะรูปทรงแบบไหนคะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วมาดูบ้านของเอสกิโมอิกรูบ้านเขามีรูปทรงลักษณะแบบไหนคะ คุณครูก็จะนำสื่ออุปกรณ์ วัสดุต่างๆนะคะมาให้เด็กๆเห็น ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรคะ เขาเรียกว่าถ้วยอะไรนะ ถ้วยขนมเค้กเขามีลักษณะคล้ายส่วนไหนของบ้านได้บ้างเหมือนอะไร
มันตรงวงกลมที่เปิดประตู
เหมือนลูกบิดประตูใช่ไหม
ใช่
ครูจ๋ามีอะไรคะ
แก้
แก้วกระดาษอะไรเอ่ย กระดุมสีนั่นเองชิ้นนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนใครรู้ว่ามันคืออะไรคะ อะไรนะคะ
เชือกป่าน
เด็กๆว่าเชือกป่านเอามาสร้างเป็นส่วนไหนของบ้านได้อีกบ้าง
สี่เหลี่ยม
อะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมคือส่วนไหนของบ้านลูก ประตูอย่างที่5ต่อมามันคือ หลอดสีหลอดสีอ้าวอย่างที่6ของคุณครูจ๋าวันนี้คือ อะไรเอ่ย กระดาษสีอย่างสุดท้ายนี่เด็กๆจำได้
กระดาษมันปู
อะไรคะ อ๋อจำแม่นจังเลยใช่แล้วกระดาษมันปูด้านหลังเห็นไหมมีสีขาวใช่ไหมคะด้านหน้าเป็นสีแล้วก็มันทำไมนะภูมิ
มัน
มันลื่นๆเขาก็เริ่ม วางแผนแล้วต้องเริ่มคิดแล้วว่า จะนำอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมาประดิษฐ์บ้านแบบไหนลักษณะยังไงรูปทรงยังไง นี่คือส่วนของหลังคาบ้านอ่ะเด็กๆคิดว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรมาประดิษฐ์เป็นหลังคาแบบเนี้ย
กระดาษมันปู
เจ้ากระดาษมันปูเชนเจ้ากระดาษมันปูมาทำแบบไหน
กระดาษมันปูไม่เหมือน
ฮะ
เอาสองอันมา
อะไรนะปัน
เอาสองอันมาแปะกัน
อ๋อ เอาสองอันมาประกอบกันอ้าวเอาสองอันน่ะหนึ่งแล้ว ที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างบนกระดานนะคะคุณครูก็ เหมือนบอกทางให้เขาอะค่ะว่าถ้าเขาจะสร้างหลังคาเป็นทรง ปีกผีเสื้อ เขาจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะที่จะมาสามารถทำเป็นทรงปีกผีเสื้อได้คือเหมือนโยงให้เขามองเห็นถึงวัสดุอุปกรณ์ที่คุณครูมีให้กับสิ่งที่เขาจะวางแผนคุณครูก็จะแจกกระดาษ เพื่ออยากทราบว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาวางแผนเนี่ยออกมาเป็นลักษณะแบบไหน หลังจากนั้นปุ๊บ เด็กๆก็ มาเล่าให้คุณครูฟังก่อนว่าสิ่งที่เขาคิดวางแผนเนี่ย เขาจะทำอะไรบ้างเอาอุปกรณ์ส่วนไหนมาทำเป็นบ้านหน้าต่างประตูหนูจะ สร้างบ้านแบบไหนหนูใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
หนูใช้ แกะ ถ้วยขนมเค้ก
ทำเป็นอะไรของบ้านลูก
ทำเป็นหลังคา
แล้วบ้านของเฮเลน่ามีหน้าต่างไหม
นี่ค่ะ
หนูใช้อะไรทำเป็นหน้าต่างบ้านคะ
ใช้กระดาษมันปู
กระดาษมันปูบ้านเฮเลน่าหน้าต่างเป็นยังไงรูปทรงอะไรคะ
รูปทรงใบไม้
ทรงใบไม้เพราะฉะนั้นกระดาษมันปูที่เราตัดออกมาก็ต้องเป็นทรง
ใบไม้
ใบไม้เหมือนกันหลังคาของเก่งเป็นรูปทรงอะไรครับ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเวลาเก่งไปทำหลังคาบ้านโดยใช้กระดาษสีเก่งก็ต้องตัดกระดาษออกมาให้เป็นทรง
สามเหลี่ยม
เก่งมากส่วนตรงนี้คืออะไรคะเก่งทำเป็นส่วนไหนของบ้านครับ
ตัวบ้าน
ตัวบ้านเก่งจะใช้อะไรครับ
กระดาษสี
กระดาษสีถ้าหากเจอเด็กที่เขาไม่สามารถที่จะวางแผนได้ หรือว่าวาดภาพที่ออกมาแล้วสมบูรณ์เห็นชัดเจนได้คุณครูก็จะเข้าไปชี้แนะเขา ไม่ไปตำหนิเขาไม่ไปว่าเขาว่าเขาไม่มีความสามารถเขาทำไม่ได้นะ แต่สิ่งที่ควรจะทำเลยคือเราควรจะให้กำลังใจเขาให้เวลาเขา เพราะว่าพัฒนาการเด็กไม่สามารถที่จะสอนได้ภายใน5วันแต่ สำหรับเด็กจะต้องค่อยๆค่อยๆ ปลูกฝังค่อยๆ ฝึกฝน จนเกิดเป็นความชำนาญค่ะเอ๊ะบ้านข้าวหอมมีอะไรอยู่บนบ้านด้วยคะเนี่ย
ชอบแสงหน้าใช่ไหม
ปล่องไฟหนูจะเอาอะไรมาทำเป็นปล่องไฟคะที่หนูวางแผนไว้
จะเอา ถ้วยขนมเค้กมาทำเป็นปล่องไฟ
ถ้วยขนมเค้กปล่องควันข้าวหอมมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมทีนี้ข้าวหอมบอกครูจ๋าว่าข้าวหอมจะเอาถ้วยขนมเค้กถ้วยขนมเค้กมันเป็นทรงอะไรเนี่ย ทรงอะไรเนี่ย ดังๆเลย
วงรี
เอาวงรีวงกลม อ้าวทีนี้เวลาข้าวหอมออกแบบวางแผนข้าวหอมก็ต้องวาดปล่องควันใหม่ให้เป็นลักษณะเหมือนกับถ้วยขนมเค้ก ใช่ไหมคะ เนาะ ข้าวหอมแก้ไขตรงนี้ได้ไหม ลองวาดใหม่ไหมคะจะแก้ไขใหม่ไหมคะ ลองดูนะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปสู่การ ลงมือปฏิบัติมันเป็นการคำนวณนะคะเป็นทักษะทางคณิตศาสตร์ที่เขาต้องคำนวณคาดคะเนก่อนว่า เอามาประกอบกันเอามาติดรวมกันออกมาเป็นลักษณะเป็นบ้านตามที่เขาวางแผนไว้ไหมคะซึ่งมันเป็นการเพิ่มรายละเอียด ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วสิ่งผลงานที่ออกมาก็ เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้เป็นประตู อันนี้เป็นหน้าต่างสองอัน ก็เสร็จแล้วบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นปล่องไฟ ตรงนี้ทางเข้า ส่วนตรงนี้เป็นตาบ้าน
สนุกไหมครับ
สวยไหมคะ
เมื่อลงมือปฏิบัติเสร็จแล้วเขาก็นำมาเล่าให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้คุณจ๋าฟังก่อนนี่บ้านใครคะ
บ้านของป้า
บ้านเมก้าบ้านเมก้ามีใครอยู่ที่บ้านบ้าง
หม่ามาป๊าป๊าน้องยอนอันนี้เป็นหน้าต่างและอันนี้เป็นหน้าต่าง อันนี้เป็นหน้าต่าง อันนี้เป็นหน้าต่างและอันนี้
หนูเอาอะไรมาทำเป็นหน้าต่างลูก
เอากระดุมและนี่ก็เอากระดุมมาทำเป็นรูปบิด
ฝึกฝนให้เขา สนทนาโต้ตอบระหว่างครูระหว่างนักเรียนเป็นการโต้ตอบสองทางช่วยเด็กๆในเรื่องของการสร้างภาษา เรื่องบ้านนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ
ใช่มากับพ่อเดินเล่นอยู่ครับ
เดินเล่นที่ไหนครับ
เล่นที่สวนหลังบ้าน
อ้าว บ้านพี่เชนสวยมากเลยเก่งจังเลยค่ะอู้หลังคาที่เก่งบอกครูจ๋าตอนแรกเป็นทรงอะไรนะ ตอนแรกอะที่เก่งออกแบบไว้ตอนแรกวางแผนไว้
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมตอนนี้ก็คล้ายสามเหลี่ยมเลยไหนเก่งเล่าให้ฟังสิคะเรื่องเป็นยังไงมีใครอยู่ในบ้านเก่งบ้างครับ
มาม่าเก่งแล้วก็ป๊าป๊าแล้วก็พี่เก่ง
พอหลังจากนั้นเด็กๆทำกิจกรรมครบ คุณครูก็จะให้เด็กๆออกมาสรุปหน้าชั้นเรียนก่อนที่เก่งจะไปสร้างบ้านเก่งวางแผนจะสร้างบ้านโดยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างสร้างบ้านเป็นรูปทรงแบบไหนบ้าง
ใช้หลังคาเป็นถ้วยขนมเค้กแล้วก็ใช้ตัวบ้านเป็น
ตัวบ้านเป็น
กระดาษสี
กระดาษสี
แล้วก็ใช้หน้าต่างเป็นหงอนแล้วก็ใช้กระดุม
ใช้หน้าต่างเป็นหลอดแล้วก็กระดุม
แล้วก็ใช้กระดุมเป็นประตู
เป็นการส่งเสริมช่วยส่งเสริมให้เขา มีความกล้าแสดงออก มีความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองแล้วก็ได้รับการยอมรับจากเพื่อนจากคุณครูในผลงานของเขาชื่นชมในผลงานของเขาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้เขาค่ะ
เอาเชือกป่านมาทำเป็นหน้าต่าง ตรงนี้ก็คือปล่องไฟคือทำเป็นหลอด
ปล่องไฟใช้หลอดแล้วมีอะไรอีกคะ
เอากระดาษมันปูมาทำเป็น
กระดาษมันปู
หลังคาบ้าน
แล้วตัวบ้านโดนัทนี่ครูจ๋าสังเกตมันมีรอยตัดออกไปด้วยอ่ะ
อันนี้คือ
เพื่ออะไรลูก
หลังบ้าน
อ๋อทางออกหลังบ้านนี่ของเพื่อนมีทางออกหลังบ้านด้วยบ้านโดนัทเป็นไงคะเด็กๆสวยอีกแล้วนี่แสดงว่าก่อนที่เขาจะไปสร้างโดนัทเขาต้องทำไมก่อนนะคะ ฮะ วางแผนใช้อุปกรณ์ที่คุณครูมีให้แล้วสร้างออกมาเหมือนเลยอ่ะปรบมือให้โดนัทหน่อยค่ะเก่งมากเลยขณะที่เด็กๆนั่งฟังเพื่อนเล่าเนี่ยเหมือนเขาได้มีส่วนร่วมค่ะรู้จักสังเกตคนอื่นให้เด็กยอมรับในความสามารถของเพื่อนเพื่อเป็นการ ชื่นชมผลงานของคนอื่นด้วยค่ะ
คุณครูอรวรรณย้ำว่าหัวใจของกิจกรรมศิลปะครั้งนี้ กระบวนการวางแผนงานนั้น ถือว่ามีความสำคัญมากกว่าความสวยงามในชิ้นงานที่ออกมาของเด็กๆ เพราะในช่วงระหว่างที่เด็กๆกำลังวางแผนในการทำงาน จะเกิดทักษะและการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ มากมายหลายด้าน
มันเหมือนเป็นการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะมีขั้นตอนมากขึ้นได้ทั้งการวางแผนได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ได้ทั้งภาษาในการบอกเล่าเรื่องจากสิ่งที่เขาประดิษฐ์มาเขาไม่ถูกปิดกั้น ไม่ถูกตีกรอบว่า จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็ มีความสุขที่เขาได้คิดเสรีมาจากความคิดของเขาเองแล้วก็คุณครูเพื่อนๆก็ยอมรับในผลงานของเขา แล้วก็ทำให้เขาสร้างความ เชื่อมั่น ในตัวเอง นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งเด็กเล็กแล้วเนี่ยนะคะนอกจากเขาจะเรียนรู้ในชั้นเรียนแล้วสิ่งที่เขาต้องทำ ปฏิบัติในกิจวัตรประจำวันก็อย่างเช่นการมาโรงเรียนการอาบน้ำแต่งตัวทานข้าวคือการช่วยเหลือตัวเองอย่างง่ายอะค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปปรับใช้ในกิจวัตรประจำวันเหล่านี้ได้ค่ะ